สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่ห้านั่นเองธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนั่นนี่เราถึงแล้ววัดเทพนิมิตรนั่นนี่อ้าวเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนี่ วันนี้เขาน่าจะมีงาน หรือว่าวันพระหรือเปล่าไม่รู้ นั่นนี่โอเคเราจะเข้าปากราหูนะฝั่งซ้ายเป็น ท้าวเวสสุวรรณ นะครับเราก็มาไหว้พระในนี้กันก่อน นี่บรรยากาศโดยรอบนะ กินทูปพระลุ้งกันเลยตัวเจ้า พระแก้วมรกต มีจระเข้หรือเปล่ามันของจริงมาวะ มันเป็นของจริงเลย แหม โอเคเอานี่มีภาพจิตรกรรมด้วย โอเคประมาณนี้ก่อนนะครับ